Attention economy เนี่ยเขาพูดถึงไว้อย่างน่าสนใจว่าตัว attention economy มันเป็นแบบเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนสังคมตอนนี้นะครับมันเชฟบริบทและความเชื่อของสังคม ต้องคำนึงถึงเสมอก็คือว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราสนใจ ถามตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำเนี่ยมากแค่ไหน ในยุคที่ EV แล้วก็ autonomous driving คือรถยนต์ขับเองเนี่ยในอนาคตอาจจะบอกได้ว่าการขับรถเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่พิเศษ ผมมีความรู้สึกว่าความอนาล็อกความเงียบสงบและการจดจ่อนะครับรวมถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่พิเศษ หรือว่าจะเรียกว่าหรูหราก็ได้นะ
Mission To The Moon Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผม จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งมองถึงอนาคตนะครับเรื่องของ ต้องใช้คำว่าความเป็นมนุษย์นะฮะความเงียบสงบแล้วก็เรื่องของโลกอนาล็อกต้องเปิดเรื่องแบบนี้ก่อนว่าเวลาผมไป ต่างเมืองต่างถิ่นนะครับหรือไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะ หนึ่งในกิจกรรมที่ผมชอบทำมากก็คือว่า ผมชอบไปสวนสาธารณะนะครับซึ่ง จริงๆต้องบอกว่าไปทุกที่นะฮะก็ไปเดินนะครับไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไปดูคนด้วยนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากการไปนั่งดูคนเฉยๆเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ ครั้งล่าสุดที่ผมไปชิคาโกมาเนี่ยก็วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับผมจำได้ เป็นวันที่ผมอยู่ที่สวนเนี่ยนานมากประมาณสัก6 ชั่วโมงได้นะฮะ ไอ้สวนเนี่ยมันเป็นสวนที่อยู่ริมเลคมิชิแกนนะฮะแล้วมันก็ยาวแบบยาวมากผมเดินไปได้ไม่สุดด้วยซ้ำนะมันสามารถไปต่อได้อีกนะมันใหญ่มากนะ เป็นวันอาทิตย์นะฮะอากาศดีนะครับคนก็เลยเยอะนะฮะคนก็ค่อนข้างหนาตาทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แน่นนะครับก็คือเนื่องจากสวนมันใหญ่มากเนาะ ทีนี้พอมันอยู่ริมน้ำเนี่ยก็แน่นอนว่าคนจำนวนมากก็จะมานั่งอยู่ที่ริมน้ำนี่แหละนะครับ ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะ ส่วนใหญ่เลยคนที่นั่งคือมีเก้าอี้นั่งแล้วหรือว่ามีเสื่อนั่งแล้วหรือบางคนเอาเปลยวนมานะฮะมาผูกเองอะเปลยวนมาจากบ้านนะแล้วมันก็มี ต้นไม้ให้ผูกอะไรเงี้ยนะฮะก็มีนอนอยู่เนี่ยนะฮะนอนอยู่บนเปลยวนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะอ่านหนังสือครับเท่าที่ดูนะฮะแล้วหนังสือที่อ่านส่วนใหญ่เป็นกระดาษทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ค่อยมีหรือแทบไม่เห็นอีบุ๊กเลยใช้คำนี้ดีกว่านะฮะบางคนก็ปิกนิกนะครับทานอาหารอะไรแบบนี้คุยกับครอบครัวนะครับหรือบางคนก็แค่นั่งคุยกันเฉยๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือแทบไม่มีใครจับโทรศัพท์เลยฮะผมสังเกตอยู่สักแป๊บปั๊บแป๊บหนึ่งนะฮะแทบไม่มีใครจับอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์เลยนะฮะน่าสนใจมากประเด็นนี้ ไอ้ภาพตรงหน้าเนี่ยทำให้ผมคิดว่าในโลกที่เรากำลังเต็มไปด้วยข้อมูลเต็มไปด้วย สิ่งที่มากระตุ้นสิ่งเร้าเยอะมากเนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าความอนาล็อกความเงียบสงบและการจดจ่อนะครับรวมถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่พิเศษหรือว่าจะเรียกว่าหรูหราก็ได้นะในโลกยุคอนาคตต่อไปนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะเอาเรื่องความเป็นมนุษย์ก่อนนะฮะ ผมเล่า เรื่องเจ้า AI ที่ชื่อว่า ChatGPT ที่คนเล่นกันเยอะมากเนี่ยให้ฟังเยอะแล้วเนาะ ผมจำได้ว่าตอนแรกที่มันเขียนบทความภาษาอังกฤษนะฮะ ผมนี่แบบ ค่อนข้างอึ้งเลยทีเดียวนะครับคือมันเป็นบทความที่โอเคแหละมันก็ต้องมีการเกลาอีกประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะนะฮะก็คือมันออกมาสมบูรณ์พอสมควรแล้ว แล้วก็ให้คนไปเกลาอีกนิดนึงอ่ะมันก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับในภาษาอังกฤษนะภาษาไทยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในมุมของความเป็น content creator เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเมื่อเห็น AI ทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็รู้สึกทั้งทึ่งแล้วก็ต้องกลัวไปด้วยกันคือทึ่งในความเก่งของมันนะฮะแต่ว่าก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเป็น content creator นี่พูดง่ายคือจะมีงานทำหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลังจากผมลองคิดดูแล้วเนี่ยนะฮะจริงอยู่เทคโนโลยีเนี่ยเก่งขึ้นเร็วมากๆแล้วก็คงมีส่วนหนึ่งแหละที่งานจะต้องหายไปอยู่กับ AI นะครับ แต่บางทีเนี่ยมนุษย์แล้วเนี่ยในบางมุมเนี่ยเราอาจจะต้องการอะไรมากกว่านั้น นะฮะมากกว่าแค่ในมุมของ บทความเนี่ยนะมากกว่าแค่บทความ นะครับในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราอาจจะต้องเชื่อมโยงต้องการแล้วกันนะเชื่อมโยงคนจริงๆมากกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นแค่การคาดเดาของผมเฉยๆนะฮะไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดก็ไม่รู้นะฮะ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า verify จุดจุดจุด by humans นะฮะคืออันเนี้ยได้รับการรับรองแล้วนะ ว่า ทำโดยคนนะทำโดยคนจริงๆนะฮะไม่ใช่ AI นะครับ เช่นหนังสือเนี่ย ก็ อาจจะมีตราประทับว่า verify written by human นะฮะหรือ written by real people อะไรประมาณนี้นะฮะรับรองว่าเขียนโดยคนจริงๆนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคล้ายๆกับที่เราเห็นสติ๊กเกอร์ติดออร์แกนิกอะทุกวันเนี่ยนะฮะแบบนั้นนะก็คือแบบว่าเป็นการบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันมาจากแหล่งที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมยังอยากอ่านหนังสือที่เขียนจากคนจริงๆมากกว่านะอันนี้โดยส่วนตัวของคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ พูดถึงหนังสือเนี่ยผมต้องบอกว่าผมยกเลิกไอ้พวก book summary app ทั้งหลายสมัยก่อนผมใช้นะที่แบบซื้อมาแพงด้วยนะปีหนึ่งเสียค่าสมาชิกหลายตังค์อยู่นะฮะ แล้วผมก็อ่านอยู่แล้วผมรู้สึกว่า มันโดยเฉพาะหนังสือ book summary ส่วนใหญ่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะฮะ ก็รู้สึกมันไม่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะก็เลยเลิกยกเลิกหมดเลยนะครับเพราะว่าคำถามก็คือมันสรุปเนื้อหามาครบถ้วนไหมมันครบถ้วนอ่ะแต่มันไม่ได้อรรถรส ไม่ได้พลังของสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อแล้วก็ขาดบริบทในแง่ของการจะนำมาใช้งานต่อนะครับทุกวันนี้ผมกลับมาอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอย่างเดียวเลยเป็นหนังสือกระดาษเนี่ยนะครับแล้วก็อ่านเยอะขึ้นเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าหลังจากทดลองมาหลายอย่างเนี่ยผมพบว่าสำหรับตัวผมเองนะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือว่าแม้กระทั่งการตกผลึกของเก่าเนี่ย หนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ การอ่านหนังสือสำหรับผมเนี่ยแทบจะเป็น วิธีการเข้าใจแบบซึมลึกอะวิธีเดียวเลยมันเป็นการที่ wisdom ของหนังสือกับ wisdom ของเราบวกกัน แล้วก็ตกผลึกออกมามุมมองใหม่ๆ หรือเรื่องใหม่ๆ ที่จะถูกนำมาใช้เมื่อเวลามาถึงนะครับ อันนั้นคือ เรื่องของเรื่องแรกนะความเป็นมนุษย์ 2คือเรื่องของความเงียบสงบและการจดจ่อในขณะที่เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลโหมกระหน่ำเราไม่หยุดนะครับเราสามารถเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะไถหน้าโซเชียลมีเดีย ดูคลิปวิดีโออะไรก็ไม่รู้ที่ดูไปก็ดู ก็เราก็จำไม่ได้นะฮะรู้สึกดีแค่ตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้จำไม่ได้เราก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรนะครับแล้วบางทีจะรู้สึกเศร้าลงไปอีกด้วยซ้ำนะฮะเมื่อเราไถไปเยอะเรารู้สึกเฮ้ยทำไมคนนั้นมีไอ้นี่ทำไมคนนี้มีไอ้นั่นทำไมคนนั้นหุ่นดีจังทำไมคนนี้เขาได้ไปเที่ยวที่นี่ทำไมคนนี้เขาขับรถสวยจัง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับในที่สุดเนี่ย เราก็จะเศร้าไปอีกด้วยนะฮะแต่เราก็ดูเหมือนว่าเราจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ในหนังสือเรื่อง 4,000 Weeks ของ Oliver Burkeman เนี่ยซึ่งพูดถึงเรื่อง attention economy นะฮะ หนังสือเล่มนี้ดีมากนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปยาวๆผมชอบมากนะฮะ attention economy นะฮะหรือว่าระบบเศรษฐกิจเพื่อแย่งความสนใจของผู้บริโภคเนี่ยเขาพูดถึงไว้อย่างน่าสนใจว่า ตัว attention economy มันเป็นแบบเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนสังคมตอนนี้นะครับมันเชฟบริบทและความเชื่อของสังคมนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นความเชื่อเรื่องการเมืองความเชื่อเรื่องทุกอย่างนะฮะมันอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วก็มันมีอิทธิพลสูงมากนะครับเราจะเห็นบทบาทของโซเชียลมีเดียหรือว่า attention economy เนี่ยต่อผลการเลือกตั้งเนี่ยก็มีคนเขียนมาเยอะเลยว่าโอ้โหมันมีบทบาทเยอะมากจริงๆมีงานวิจัยออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะการเลือกตั้งคราวก่อนคราวที่แล้วนะครับเป็นอันที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับของ สหรัฐอเมริกานะฮะมีงานอะไรออกมาเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วนอกจากมันจะเป็นขับเคลื่อนบริบทและความเชื่อของสังคมแล้วเนี่ยมันก็ยังทำให้เวลาเราหมดไปหลายครั้งด้วยนะฮะไม่ใช่ทุกครั้งหรอกโซเชียลมีเดียก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกนะครับเทคโนโลยีทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่มันทำให้เวลาของเราหมดไปเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสนใจในเรื่องที่เราบางทีไม่ได้ใส่ใจเหมือนตอนที่ผมพูดว่าเราไถหน้าฟีดดูวิดีโอสั้นๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะมีอำนาจควบคุมมันน้อยมาก ความสนใจของเราเนี่ยนะฮะและมักพ่ายแพ้ต่อความเย้ายวนของ attention economy เสมอนะครับ อย่างที่เราเคยทราบกันดีว่าโซเชียลมีเดียนี่ไม่ใช่ของฟรีเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้เป็นลูกค้านะอย่าเข้าใจผิดนะฮะถ้าใครยังเข้าใจแบบนั้นเนี่ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นสินค้าต่างหากนะครับเราถูกสินค้าที่ว่าเนี่ยคือ สิ่งที่ถูกขายคือ attention หรือว่าความสนใจของเรานะครับการออกแบบโซเชียลมีเดียเนี่ย จริงๆหลักการเนี่ยมันคล้ายๆการออกแบบ เครื่องสล็อตในคาสิโนเลยนะฮะหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เรียกว่า variable reward นะฮะ เหมือนเครื่องสล็อตเนี่ยนะฮะเราจะอยาก refresh หน้าจอมือถือเพื่อดูวิดีโอถัดไปดูว่ามีคนมาไลค์โพสต์เราไหมดูว่าต่างๆนานาพวกนี้เพราะเราไม่รู้เลยว่าครั้งต่อไปที่เรากด refresh เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างและไอ้นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า variable reward นะครับ ความไม่แน่นอนนี้ทำให้เราอยากลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ชีวิตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่เรา ต้องคำนึงถึงเสมอก็คือว่า ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราสนใจนะครับ หรือถ้าพูดอีกแง่หนึ่งคือเรื่องที่เราจดจ่อในหนังสือเล่มนี้เขียนว่าเราอาจกล่าวได้ว่าความจดจ่อคือชีวิตนะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากเลยนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าประสบการณ์การมีชีวิตนั้นประกอบขึ้นจากผลรวมของทุกสิ่งที่คุณสนใจจดจ่อล้วนๆนะครับในบั้นปลายชีวิตเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยอะไรก็ตามที่ดึงดูดความสนใจของคุณจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่ง นั่นก็คือชีวิตของคุณนั่นเองพูดง่ายๆคือว่าคุณจดจ่อกับเรื่องอะไรจะกลายมาเป็นชีวิตของคุณ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำเนี่ยมากแค่ไหนหรือว่าเรามีความเป็นอยู่กับปัจจุบันมากแค่ไหนก็ได้นะฮะอาจจะใช้คำนั้นก็ได้นะครับ เอาเรื่องง่ายที่สุดเรื่องการกินข้าวนะฮะลองสังเกตตัวเองในมื้ออาหารถัดไปดูก็ได้นะครับว่าเรารับรู้รสชาติของอาหารแค่ไหน texture ของมันเป็นยังไงนะฮะ รับรู้รสชาติของมันแค่ไหน เราได้ดื่มด่ำกับอาหารมากกว่าการถ่ายรูปหรือเปล่าที่เราไปกินข้าวข้างนอกนะครับหรือเราสนใจบทสนทนาของคนตรงหน้ามากกว่าข้อความในมือถือหรือเปล่านะครับ หลายคนผมเชื่อว่าสัมผัสเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะฮะจึงไม่แปลกที่เรื่องของการทำสมาธิที่ดูสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงการทำสมาธิการไปนั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะมีความเป็นเรื่องของศาสนาใช่ไหมฮะทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ popular มากถ้าเราเดินเข้าร้านหนังสือเนี่ยนะครับ แล้วเราไปดูหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ meditation เนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่หนังสือหมวดธรรมะนะ จะมีเยอะมากนะครับเราจะมีทั้งแอปพลิเคชันสารคดีรวมไปถึงสถานที่ที่เป็นที่ผมใช้คำว่า retreat เนี่ยเพื่อไปนั่งสมาธิที่ไม่ใช่อยู่ในรูปแบบของสถานปฏิบัติธรรมที่ต้องใส่ชุดขาวสมัยก่อนเนี่ย นะฮะเยอะมากนะครับ เราจะเห็นว่าคนจำนวนมากเนี่ยต้องการชีวิตที่เงียบสงบและจดจ่อมากขึ้นเราจะเห็นโรงแรมเราจะเห็นสถานที่ต่างๆที่ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอาจจะหรูหรามากเลยก็ได้นะครับในเชิงว่ามันสวยอะนะฮะ แต่ว่าจุดประสงค์จริงๆคือเขาต้องการให้เราไปเพื่อที่จะ เงียบสงบและจดจ่อกับชีวิตมากขึ้นนะครับเขาก็จะมีคลาสมีต่างๆนะเหล่านี้คล้ายๆไปปฏิบัติธรรมแต่ว่า ไม่โหดเท่าในเชิงของการความเข้มข้นไม่เข้มข้นเท่าแล้วกันใช้คำนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นความเงียบสงบและการจดจ่อเนี่ย ซึ่ง สมัยก่อนต้องบอกว่าเรามีเยอะกว่านี้นะครับ ผมใช้คำว่าเราจะไม่ถูกผมแล้วกันผมมีเยอะกว่านี้นะฮะตอนสมัยที่ entertainment อย่างเดียวของเราคือหนังสือกับทีวีอะไรเงี้ย moment ของความเงียบสงบและการจดจ่อเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆขึ้นในยุคนี้นะครับ สุดท้ายคือชีวิตแบบอนาล็อกฮะ ข้อมูลจาก Statista เนี่ยบอกว่าแผ่นเสียงเนี่ย มียอดขายเริ่มลดลงตั้งแต่ยุค 80 มาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็นิ่งๆนะครับเป็นเฉพาะกลุ่มเนี่ยมาตลอด นะครับตั้งแต่ ต้นปี 90 อะไรเงี้ยถูกแทนด้วยเทป CD แล้วก็สตรีมมิ่งนะครับ จนกระทั่งในปี 2007 เนี่ยเราเห็นการทะยานกลับมาของแผ่นเสียงแบบก้าวกระโดดเลยนะฮะจากปีนึงไม่ถึงล้านแผ่นเป็น 42 ล้านแผ่นอันนี้เฉพาะในสหรัฐอเมริกานะฮะ และมีแนวโน้มที่ขึ้นแบบชนิดที่กราฟชันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมคนถึงกลับมาเล่นแผ่นเสียงเยอะขึ้นนะครับ แผ่นเสียงเนี่ยถามว่าสะดวกกว่าระบบสตรีมมิ่งไหมก็ต้องบอกว่าไม่แน่นอนอยู่แล้วนะระบบสตรีมมิ่งสะดวกกว่าเยอะนะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยก็คงสู้เสียงพวก audio file ที่เป็นดิจิทัลไม่ได้นะฮะ แต่แผ่นเสียงมีคุณลักษณะบางอย่างที่ไฟล์ในรูปแบบดิจิทัลให้ไม่ได้นะครับผมเองไม่ได้เป็นคนชอบเครื่องเสียงนะครับผมก็เลยไปคุยกับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ทุกคนที่ชอบเครื่องเสียงก็ให้ข้อมูลคล้ายๆกันนะที่เล่นแผ่นเสียงบอกว่าชอบแผ่นเสียงเพราะว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับในเชิงของเสียงด้วยมันจะมีเสียงคล้ายๆแบบฝนตกอะไรเงี้ยนะฮะ รวมถึงพิธีกรรมของการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยตั้งแต่การเช็ดแผ่นการดูแลอุปกรณ์นะครับการยกแผ่นมาวางบน turntable อย่างประณีตอะไรพวกนี้เนี่ย มันคือเสน่ห์ที่ เครื่องเล่นแผ่นเสียงให้ได้แต่เทคโนโลยียุคใหม่ให้ไม่ได้นะครับเพื่อนผมคนนึงกล่าวไว้แบบดีมากเลยชอบมากก็คือบอกว่ามันคือสุนทรีของชีวิตสุนทรียะของชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับอีกวงการหนึ่งที่น่าสนใจคือวงการรถยนต์นะฮะในยุคที่ EV แล้วก็ autonomous driving คือรถยนต์ขับเองเนี่ยนะฮะกำลังเฟื่องฟูมากเนี่ยนะฮะรถยนต์เนี่ย สามารถทำอะไรเองได้เยอะมากในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับเราอาจจะได้นั่งในรถยนต์ไม่อาจได้อยู่แล้วนะฮะในรถยนต์ที่ขับเองไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะครับ ดู Netflix นะครับกินอาหารไปด้วยเนี่ยนะฮะเมื่อถึงที่หมายก็ลงจากรถไม่ต้องจอดรถเองด้วยรถไปจอดตัวเองนะครับเสร็จแล้วเมื่อคุณอยากจะกลับคุณก็ summon หรือว่าเรียกมันมาแค่นั้นเองนะฮะท่ามกลางความไฮเทคของรถยนต์สมัยใหม่เนี่ยก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เริ่มสะสมผมใช้คำนี้นะฮะ รถเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ไม่ใช่รถเก่าด้วยนะอาจจะเป็นรถใหม่สมัยที่เพิ่งออกยุคนี้แหละนะฮะเพราะว่า หลายบริษัทเนี่ย เริ่มจะไปในแนวทาง EV แล้วก็ EV หรือ Hybrid 100% นะฮะหลายบริษัทก็ EV 100เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ารถยนต์ที่มีเครื่องสันดาปภายในและยิ่งกว่านั้นก็คือเกียร์ธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสถูกผลิตขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เริ่มซื้อเก็บแล้วนะครับบางรุ่นก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายละที่เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะในอนาคตนะครับเราก็อาจจะบอกได้ว่าการขับรถเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่พิเศษเพราะว่ารถมันขับเองหมดไงนะฮะ ถ้ามองไปอนาคตไกลๆเนี่ยครับเราจะมีพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่อยากขับรถเองนะครับเพราะว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยอาจจะกลายเป็นเมืองที่ขับโดย EV หมด EMC EV เขา autonomous driving หมดก็คือ AI ขับหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากขับรถเองก็ต้องไปพื้นที่ที่พิเศษอาจจะเป็นสนามแข่งอาจจะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะ กิจกรรมขับรถในอนาคตจากกิจกรรมที่เราทำปกติทุกวันเนี่ย ก็จะกลายเป็นกิจกรรมที่พิเศษแล้วเราไปทำเฉพาะวันหยุดพักผ่อนแบบนั้นก็ได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้ผมนึกถึงการทานอาหารของครอบครัวผมเมื่อไม่นานมานี้นะฮะก็กินข้าวกันค่อนข้างจะพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียว เราก็คุยกันเรื่องต่างๆแบบสนุกมากเลยนะฮะโดยไม่มีใครหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเลยแม้แต่คนเดียวนะฮะตลอดการทานอาหารนั้นนะ พี่สาวผมทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ คนหนึ่งอยู่เมืองไทยคนหนึ่งอยู่ออสเตรเลียเนี่ย แต่มีกิจกรรมงานอดิเรกคล้ายกันมากเลยนะฮะ คือทั้งคู่เนี่ยปลูกผัก กินเองนะครับแล้วปลูกเยอะด้วยนะพวกนี้คือปลูกแบบจริงจังนะครับไม่ได้ปลูกแบบเล่นๆนะฮะปลูกแบบเอาเป็นเอาตายมากตั้งแต่แบบผักสวนครัวไปจนกระทั่งถึง ผลไม้นะครับพวกส้มพวกอะไรแบบนี้นะฮะเวลาสลัดมาเสิร์ฟเนี่ยพี่สาวก็จะพูดด้วยความภาคภูมิใจมากว่าผักในจานนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่ปลูกเองนะครับแน่นอนผักที่อยู่ในจานสลัดเนี่ยมันหน้าตาไม่สวยเหมือนผักซูเปอร์มาร์เก็ตหรอกเพราะว่าปลูกเองนะฮะมันก็จะแบบไม่ได้เป็นทรงแบบสวยๆอะไรมากมายแต่ สลัดจานนี้มีความพิเศษมากมากกว่า การซื้อผักจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำเยอะมากนะครับเพราะ เราปลูกเองนั่นเองผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะ sum up ได้ว่าอนาคตเนี่ยชีวิตเราบางอย่างเนี่ยจะกลับไปสู่ความเป็นธรรมดามากยิ่งขึ้นและความธรรมดานี่แหละ จะกลายเป็นความพิเศษขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock it's Shutterstock.